คนขายของใน TikTok Shop ต้องรู้นะครับ ตอนนี้ถ้าจะขายของใน TikTok Shop นะฮะ จะโดนค่าธรรมเนียมไป 7% นะครับ เป็นยังไงมาดูกันเลย
ค่าธรรมเนียม TikTok Shop นะครับที่จะเปลี่ยนไปตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 65 นะครับมีอะไรบ้าง มันจะมาจาก 2 ส่วนนะฮะอันดับแรกเลยคือค่าคอมมิชชั่นครับจะคิดจาก 4% จากมูลค่าของสินค้านะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นค่าธรรมเนียมนะฮะการสั่งซื้อ 3% อันนี้เป็นของเดิมนะครับจะคิดจากค่าสินค้าลบจากส่วนลดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าสมมติว่าสินค้าของเราคือ500 บาทนะครับค่าคอมมิชชั่น 4% คือเท่าไหร่ฮะเท่ากับ 20 บาทใช่ไหมแล้วก็ค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อฮะ 3% เท่ากับเท่าไหร่15 บาทนะครับนี่ฮะก็จะกลายเป็น 35 ดังนั้นคนขายจะได้เงินเท่ากับ500ลบ35เท่ากับ465 บาทนะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามีส่วนลดจาก TikTok Shop ใช่ไหมฮะ เช่นสินค้า 500 บาท แล้วก็มีส่วนลด 50 บาทเนี่ย วิธีการคิดก็คือคอมมิชชั่นเนี่ยก็คือเอา 500 ฮะ คูณ 4% นะครับ แล้วก็มีค่าธรรมเนียมการสั่งซื้อนะฮะ อันนี้จะต้องเอา 500 ลบกับส่วนลดที่ได้จาก TikTok Shop นะฮะ 50 บาท คูณกับ 3% นะครับ ดังนั้นจะกลายเป็น 500 ลบ 20 ลบ 13.5 คนขายนะฮะ จะได้เงินอยู่ที่ 466 บาทจุด50 สตางค์นะจ๊ะ
แล้วเราจะทำยังไงฮะกับเรื่องของค่าธรรมเนียมที่เพิ่มขึ้น อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะที่มันเกิดขึ้นในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ วิธีการของเราก็คือควรที่จะต้องใส่ใจกับการเก็บข้อมูลลูกค้านะฮะฐานลูกค้า เช่นเบอร์โทรศัพท์ อีเมลนะครับหรือการจะทำให้เขามาอยู่ในวงจรของเรานะฮะเพื่อที่จะได้ติดต่อกลับไปหาเขาเพื่อขายซ้ำได้นี่ส่วนจะเป็นวิธียังไงใครสนใจนะฮะอยากจะรู้คอมเมนต์มาว่าสนใจอยากรู้จ้าจะมาบอกให้ฟังนะครับ